สวัสดีครับ ผมแบงค์ Bggaro นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ในการที่จะ วางแผนเดินทางไปพิชิตภูกระดึงของผมนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของผมนะครับ คือที่นี่เลยครับวันนี้นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ ที่บ้านของผมเองที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมจะเดินทางไปนะครับ โดยผมได้รับแรงบันดาลใจนะครับในการเที่ยวนะครับภูกระดึงเนี่ยมาจากน้องคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Facebook ของผมนะครับ เขาใช้ชื่อช่อง YouTube ว่ายาดา Channel นะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ที่ผมได้ดูแล้วแบบรู้สึกอยากไปเที่ยวตามมากๆนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ลองไปถามกับเพื่อนๆของผมนะครับ ว่าเคยไปหรือยังนะครับ แล้วก็ถามกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอนุญาตให้ไปได้หรือไม่นะครับ คำตอบที่ได้นะครับ ก็สะท้อนกลับมาที่ตัวผมเองนะครับ ว่าสภาพร่างกายของผมเนี่ยพร้อมแล้วหรือยังนะครับ ซึ่ง ผมก็รู้ตัวเองนะครับว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมอย่างแรงนะครับ เนื่องด้วยนะครับ 1. สุขภาพ นะครับ ทั้งภูมิแพ้ทั้งสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยได้ฟิตนะครับผมอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยวันละไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พักผ่อนน้อยนะครับ นอนตี 3ตื่น 10 โมงเช้าอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องแก้จุดนี้นะครับ ให้กลับมา ดีขึ้นนะครับ คือผมจะพยายามที่จะนอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ตื่นเช้าให้มากขึ้นนะครับผม นอกจากนี้นะครับ อาหารที่ผมกินนะครับ จนน้ำหนักขึ้นมาถึง 72 73 เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะฮะ แต่เมื่อกี้ผมไปชั่งล่าสุดกับเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ 71 นะครับ ผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงประมาณโล2โลเลยเหรอ หรือมันเป็นที่เครื่องชั่งไม่ได้คุณภาพ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ชั่งซ้ำหลายๆรอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 71 นะครับผม ซึ่งผมก็จะต้องลดนะครับ ในเรื่องของการกินอาหารที่เสียสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งนะครับ พวกเฟรนช์ฟรายนะครับ พวก ขนมถุงนะครับ ที่มันเป็น เชิงมันฝรั่งทอดกรอบอะไรอย่างนี้นะครับผม ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มประเภท ชากาแฟโกโก้นะครับ กล้วยปั่นนะครับ ต้องบอกว่าผมกินบ่อยมากนะครับ รวมถึงน้ำอัดลมนะครับ โค้กเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนนะครับ ก็จะกินโค้กบ่อยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ประสบการณ์เลวร้ายสุดๆ จากน่าจะเป็นการกินเครื่องดื่มน้ำอัดลมนี่แหละครับ อยู่ๆนะครับ หลังเที่ยงคืนไปผมก็เริ่มปวดท้องไป คือผมก็จะมีแก้วเยติแล้วผมก็ ดื่มไปเรื่อยๆนะครับ ดื่มไปทั้งวันนะครับ ดื่มจนมาถึงกลางคืน ผมปวดท้องแล้วก็นอนไม่หลับนะครับ พยายามทำตามในเน็ตนะครับ เพื่อที่จะให้มันระบายแก๊สนะฮะด้วยการ กระโดดโลดเต้นนะครับ ตอนตี 3ตี 4นะครับ เพื่อที่จะให้มันระบายมา แต่ไม่สำเร็จครับ เจ็บท้องกว่าเดิมนะตอนเช้านะครับ สายๆก็เลยสั่งซื้อยาธาตุนะครับ มากินนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผ่านมานะครับ ตั้งแต่ วันที่เป็นนะสิ้นเดือนนะวันนี้ ก็3วันแล้วก็ดีขึ้นนะครับผม โอเคมันก็ ตอกย้ำนะครับว่าผมควรจะกลับมาดูแลสุขภาพได้แล้วนะครับ แล้วอย่างข่าวล่าสุดที่ผมได้ดูไปนะครับใน YouTube นะฮะก็มีดาราใช่ไหมที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วอยู่ๆก็ มีอาการลิ่มเลือดหัวใจใช่ไหมเจ็บหน้าอกนะครับเกือบไม่รอดนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วก็มันสาเหตุมันมาจากการพักผ่อนน้อยนะครับผม ใช่ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับผมว่าการที่ผมจะเดินทางไปพิชิตภูกระดึงได้ผมจะต้อง เปลี่ยนตัวเองนะครับผมรักษาสุขภาพนะครับนอนให้ไวขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายนะครับลดน้ำหนักนะครับ ตอนนี้71ใช่ไหมผมต้องลดให้ได้เหลือ64นะครับเป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับผม ตอนนี้แสบตานะครับโรคภูมิแพ้กำเริบนะครับเปิดพัดลมส่องนะครับ โอเค ยังไงก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่คิดจะเริ่มต้นไปพิชิตภูกระดึงแบบผมนะครับ ก็สามารถ มาดูผมได้นะครับ ว่าการเตรียมตัวเตรียมใจของผมเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับเพื่อที่จะไปพิชิตให้ได้นะครับ โอเคฝากด้วยนะครับผม